จะมาทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ เอาไว้ใช้ในการอ่าเกษตรได้ทุกอย่างเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำกันนะคะ ที่เห็นแดงๆนั่นคือหมักไว้มานานแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้พอดีมีอุปกรณ์ก็เลยจะมาขยายเพิ่มทำเพิ่มวัตถุดิบที่ใช้นะ น้ำปลาค่อนข้างเยอะนะ ไม่มีปริมาณที่เป๊ะนะ ไข่สองฟอง ไข่ไก่สองฟองหรือไข่เป็ดก็ได้นะ ก็คือโปรตีนนะคะ ผงชูรส คือทุกอย่างอาจจะเป็นหนึ่งต่อหนึ่งก็ได้นะคะ ปริมาณมันไม่ได้มีทฤษฎีที่แบบกำหนดไว้ตายตัวนะคะ เราจะทำแบบที่ไม่ใส่หัวเชื้อก็ได้นะ แต่ว่ามันจะใช้เวลาในการหมักนานมาก แต่ถ้าเราใส่หัวเชื้อที่เป็นสีแดงๆที่มันมันเป็นแล้วอะมันก็จะไม่ต้องใช้เวลานานเท่าไหร่นะคะ อัตราส่วนอะไรเนี่ยไม่มีทฤษฎีที่มันเป๊ะนะคะ ทุกคน มันมันก็กะเอาได้อะพูดภาษาบ้านๆให้เข้าใจเนาะ ถ้าเราพูดวิชาการเกินไปมันก็จะปวดหัววุ่นวาย ก็คือเข้าใจตรงกันว่าถ้าส่วนผสมของเขาหมักในเวลาที่เหมาะสมก็จะมีจุลินทรีย์ที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ทางการเกษตรได้เนาะ แค่นี้ง่ายๆ เชื่อว่าทุกคนรู้จักแหละ แต่วันนี้พอดีมีโอกาสได้ทำเราก็เลยอยากให้เพื่อนๆเห็น เชื่อว่าทุกคนเคยทำแล้วก็รู้จักเป็นอย่างดีนะคะ เราจะใช้ที่มันเป็นแล้วนะเนี่ยจะเป็นสีชมพูหรือสีแดงเข้มเลยนะ ปริมาณไม่มีไม่มีกำหนดแน่นอนนะทุกคน <laughs> เราก็จะเทลงไปก่อนคนให้เข้ากันนะ คือบางคนค่อยๆหยอดทีละขวดทีละช้อนอะไรอันนั้นก็โอเคนะ แต่เรามองว่ายังไงมันก็ต้องผสมในอัตราส่วนที่ที่เหมือนกันก่อน เราก็คนให้เข้ากันแล้วค่อยไปหยอดในขวดที่เราเตรียมไว้นะคะ ส่วนน้ำเราก็ใช้น้ำเอ่อน้ำที่อยู่ที่นาเราเนี่ยค่ะที่ฟาร์มเรานะคะ ไม่ได้เป็นน้ำประปานะ เป็นน้ำบาดาลที่ที่เป็นน้ำธรรมชาติก็ไม่ต้องพักไว้ แต่ถ้าบ้านไหนใช้น้ำเอ่อน้ำประปาต้องพักไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าให้พวกคลอรีนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันมันระเหยไปก่อนให้มันเป็นน้ำธรรมชาติก่อนเนาะเชื่อว่าทุกคนรู้จักแล้วก็เคยทำนะ แต่คือที่ไลฟ์ให้ดูเพราะว่า <laughs> อยากอวดว่าทำแค่นี้แหละ ต่อไปก็จะเอามาใส่ในขวดที่เตรียมไว้นะคะนี่ค่ะน้ำก็ใส่น้ำประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเราต้องเหลือพื้นที่ว่างในขวดไว้ด้วย เวลาเราเขย่า เราจะได้สะดวกนะคะ ไม่ต้องไปใส่เต็มมาก เราก็เทลงไปเลยค่ะแบบ เทแบบกะเลย ถ้าขวดใหญ่เราก็ใส่ลงไปประมาณนี้นะคะ มันก็จะมีสีชมพูอ่อนๆเจือจาง แต่ถ้าเราไม่ใส่หัวเชื้อลงไปเลยอ่ะ มันก็ได้เหมือนกันนะทุกคนนี่ขวดนี้สองขวดนี้คือมาจากที่ทำแบบไม่ใช้หัวเชื้อเลย อันนี้ก็ยังนานหน่อยนะ มันเริ่มชมพูแล้ว เห็นไหมคะ ขวดนี้ทำก่อนก็ก็จะชมพู มันใช้เวลานานเป็นเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าขวดสีแดงเข้มข้างหลังที่เห็น ตรงนู้นเราส่วนมากเราจะทำแล้วก็ใช้สารตั้งต้นคือที่มันเป็นแล้วอย่างนี้ จุดสำคัญที่สุดเลยอ่ะ ไม่ใช่ว่าเราส่วนผสมเป๊ะนะคะ เราต้องตั้งในจุดที่มีแดดเช้าเย็นเลยนะ ตื่นเช้ามาเราก็มาเขย่า เพราะว่าบางคนตั้งไว้เฉยๆอ่ะ จุลินทรีย์มันก็เป็นสิ่งมีชีวิตแล้วก็มันต้องการการกระตุ้นนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นขวดแบบขวดกาแฟที่แบบเวลาสั่ง เดลิเวอรี่ เขาแยกมาให้ใช่ไหมมันน่ารักดี ไม่อยากจะทิ้งมันไปเฉยๆนะคะ เพราะมันเยอะมาก ก็เลยคิดว่าเอามาหยอดจุลินทรีย์ไว้ ก็เป็นโดสที่พอเหมาะในการใช้หนึ่งครั้งนะเนี่ย เห็นไหม